นี่หว่าได้ข่าวว่าแพ้5 6-1
อย่าตอกย้ำ
เอ้ยมันก็ดีกว่า7-2หรอวะ
ริเวอร์ก็แพ้อย่างนั้นริเวอร์
เอียมันมี
โลเทส1 2 3โล
ถ้ามันไม่ได้ยินเอาเขาใกล้ๆปากเลย
โล
อ่า
แล้ว ต่อร่องไว้โอเคเพื่อเขาคิด
มันหยังดูจานปี
1 2 3ฮัลโหล แล้วทดสอบล่ำเสียง
โอ้ได้ยินเสียงสื่อก็จำได้ปะ
แล้วทดสอบล่ำเสียง1 2 3เหรอ
ทดสอบลองเสียงหนึ่งสองสาม
เอ้า ใช่ล่ะ
โฮโฮ
แห่เขาป้าเขาวัดแล้ว สิกลับขึ้นไปเกี่ยวซอยดอกเด้อ ดังเลย
ขนมตรงคือบ่อาบน้ำมามื้อนี้เหรอ เออ
มันหอนยังวะ ฮึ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  ฮะฮะฮึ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 
เอ้ย
ฮึ
นิดนิด
ฟันเหรอพี่ ฮึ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  ฮึ อ่า เฮ้เฮ้ ทำท่าเฮ็ด
เสียงอยู่ใส่เสียง
โอ้ยจะเป็นไปหาย่องเพิ่นนะ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่เลย
คนอยู่ไสล่ะวะนี่คนอยู่ไส
ซุปเจ้าก็สิบ่คิดว่าออฟสเตทฟัดกับแกปเปอร์พีกมากดิ
เอออาจจะแม่นเนาะ
โอเคไหมครับพี่แบงค์
โรเจสโอ้สุดยอดเลย
นุก เอา
โฮโฮโฮไผละห้องนะ
หักสุดท้ายครับอาจารย์นักดนตรี เจ้าเป็นยังนี่เจ้าเป็นยังนี่ ไปดมยังมาวะ บ่ต้องถามว่าอายสำบายดีบ่บ่ต้องสอว่าอายมีไผแล้วไป พอแต่ได้ยินเสียงก็เข้าใจ บ่ต้องเว้าหลายอย่าอีต่อ คืนมาอาสาเขาบ่ฮักกะสร้างให้เจ้าหัวอายยังฮักก็พอ เปิดผ้ากำอายสิพายางต่อบ่ต้อง เว้าหลายเมื่อจะบอกลา อายห้องให้ซ้ำมากี่โมกย้อยตาโป เมื่อเจ้ากลับมาบ่แม่นว่าอายบ่หูสึกโตแต่อายยังฮักและอายอย่าสมีแนวกันขันมองพระนางสิคงเต้าใจประสงค์หักเจ้าบ่มีปีนเปลี่ยนไปขันผู้นกกระแดดเดาบ่ไล่ลืมสู่เก่าอายบ่ลืมหาเขาคือดามดอกดังกันอีตะเวนก็ยังขึ้นอีเกิกยังงาม15คำอายสิบ่ลืมคำให้ชื่อจำเธอแฟนอายทั้งป่าสิปีนก็สิบ่ไล่ลืมง่ายหากสุดท้ายก็คือเจ้า คือเก่า บ่อ่อนซ่อนเอาแต่ไผสิว่าเฮาขอเพียงอายได้หาเจ้าก็พอ กลับมาอาสาเศร้าสาอย่าให้เจ้าหัวอายยังหักก็พอ เปิดผ้ากังอายสิพายางต่อบ่ต้อง ว่าลายเมื่อเจ้าบอกลา อายห้องให้ซ้ำมาขี้มูกย้อยตาโป เมื่อเจ้ากลับมาบ่แม่นว่าอายบ่หูสึกโตแต่อายยังหักและอายอย่าสุมีแนวกันขันมอมพระนางสิคงเต้าใจประสงค์หักเจ้าบ่มีปีนเปลี่ยนไปขันผู้นกกระแดดเดาบ่ไล่ลืมสู่เก่าอายบ่ลืมหาเขาคือดามดอกดังกันอีตะเวนก็ยังขึ้นอีเกิกยังงาม15คำอายสิบ่ลืมคำให้ชื่อจำเด้อแฟนอายกันป่าสิปีนก็สิบ่ไล่ลืมง่ายหากสุดท้ายก็คือเจ้า โอ้ โอ้โอ้ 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 อย่าสิมีแนวกันขันหม่อมพระนางสิคงเต้าใจประสงค์หักเจ้าบ่มีปีนเปลี่ยนไปขันผู้นกกระแดดเราบ่ไล่ลืมสู่เก่าอายบ่ลืมหาเขาคือดามดอกดังกันอีตะเวนก็ยังขึ้นอีเกิกยังงาม15คำอายสิบ่ลืมคำให้ชื่อจำเด้อแฟนอายกันป่าสิปีนก็สิบ่ไล่ลืมง่ายหากสุดท้ายก็คือเจ้า อีตะเวนก็ยังขึ้นอีเกิกยังงาม15คำอายสิบ่ลืมคำให้ชื่อให้จำเด้อแฟนอายกับว่าสิปีนก็สิบ่ไล่ลืมง่ายหากสุดท้ายก็คือเจ้า โลเซ็ตเหรอ ช่วงนี้เป็นช่วง check sound ฮะ อยู่กับทีมงานนุ๊กปายครับผมช่วงนี้และอาจารย์สิงห์มิวสิกแบนด์เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีพี่น้องที่อยู่ข้างนอกด้วยกันแล้วกันนะฮะ เย็นนี้เจอกันแน่นอนครับ เตรียมตัวแต่งตัวสวยๆอาบน้ำฉีดน้ำหอมหอมๆมาเจอกันได้เลยครับ เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณข้าวแตงจากแก๊งเสือหลวนนะครับ
สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรตอนนี้ไปเล่นสไลเดอร์รอก่อนก็ได้นะฮะ <laughs>
สวัสดีสวัสดีทางโซนบัตร VIP ครับเขาอยู่ข้างบนสไลเดอร์ครับตอนนี้
นะ
นะครับ อยู่ประมาณ3ท่านครับตรงนี้ 2-3 ท่านนะ
โล โล test โล one two three เอาขึ้นอีกจังได้หรอ โล test one two โอเคอ่ะตอนนี้กัน ลองเบิ่งลองเบิ่ง บ่ โล test one two three โลฮะ test test ลองเบิ่งหน่อย สาวมือที่สามบ่ล่ะ
เพลงผู้ใด
<laughs> สาวมือที่สามบ่ล่ะ
เพลงผู้ใด
เพลงเอ้าแกปเปอร์ไหม เพลงยังไง วันนี้ขออนุญาตเอาผลงานเพลงน้องชายมาซาวก็แล้วกันนะฮะ มือที่สามครับ
น้องไส้คือน้องสาวอ่ะ
หูดีว่ามาที่หลัง แต่ก็ยังไปหักเขา ต้องทนนอนเจ็บนอนเศร้า ยามเจ้ากับเขาหากัน เขาแค่มือที่สามได้อยู่น้ำแค่ในฝัน ความจริงเจ้ากับเขานั้นคือทรงหักกันทนอ อยากให้เจ้าหับหูเอาไว้เมื่อใดเจ้ามีน้ำตา บักคนนี้สิขออาสา เข้ามาดูแลหัวใจ สิขอเป็นตัวจริงข้างใจรับได้ทุกอย่างที่ให้เป็นหากคนนั้นเห็นให้น้ำตาไหล เจ้าสิเห็นอายุทุกอย่างจากใจบักมือที่สามสิติดตามและคอยห่วงใย สิบอกไปอุ่นวายให้เจ้าได้หากันสิเก็บเอาไว้ แค่ในความฝัน ฝากเขาคนนั้นดูแลให้ดี ว่าไอ้สู่เขาบ่ได้ โอ้ดีว่าคงเป็นได้แค่มือที่สามโอ้ ฮะโอ้ ฮะโอ้ โอ้ โลเจ็บโลโลโล one two three check check สิขอเป็นตัวจริงข้างใจรับได้ทุกอย่างที่ให้เป็นหากคนนั้นเห็นให้น้ำตากระเด็นเจ้าสิเห็นอายอยู่ทุกอย่างจากใจบักมือที่สามสิติดตามและคอยห่วงใย สิบอกไปวนวายให้เจ้าได้หากันสิเก็บเอาไว้ แค่ในความฝัน สิขอเป็นตัวจริงข้างใจรับได้ทุกอย่างที่ให้เป็นหากคนนั้นเฮ็ดให้น้ำตากระเด็นเจ้าสิเห็นอายุทุกอย่างจากใจบักมือที่สามสิติดตามและคอยห่วงใย สิบอกไปวุ่นวายให้เจ้าได้หากันสิเก็บเอาไว้ แค่ในความฝัน ฝากเขาคนนั้นดูแลให้ดี มือที่สามครับของน้ององค์พรชนะนะฮะ เศร้าเศร้าช่วงนี้เอามาเศร้านะครับ เพลงไหนเพลงไหน ไอเลยมาเลย ได้ อยากได้น้องนะอาจารย์โอตี ตัวโสดพร้อมคบพร้อมรุกแฟนเก่าเธออยาก หัวใจอ้ายก็วางเสมอ คันบ่จริงจังคบเล่นๆก็ได้นะเธอ เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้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  อายก็บ่ฮู้อายสิอยู่ได้ฮอดมื้อใด อายย่านมื้อหนึ่งอายตายคงเสียดายคันอายบ่ได้บอกความในใจที่มีก็ว่าสิเว้าโดนแล้วก็เลยต้องเว้ามื้อนี้ตั้งใจฟังดีๆว่าโอ้โอ้ ตัวโสดพร้อมรบพร้อมคบกับแฟนกับเธอขันน้องพร้อมหัวใจอ้ายก็วางเสมอหากว่าจริงจังคบเล่นๆก็ได้นะเธอ ขันอายได้น้องได้เป็นแฟนน้องอายสิดูแลน้องรับรองบ่ไปใส่ เคยตัวเคยสัวเคยหลายใจก็สิหยุดไว้มองนี้ โอ้ แม่เจ้าสิเคยเป็นของไผ อายก็บ่สนใจดอกเด้อคนดี แต่บ่ยอมอีหลีคันมือนี้อายบ่ได้เจ้า เย้ วู้ อายก็บ่ฮู้อายสิอยู่ได้ฮอดมื้อใด ย้อนคูเลอายหลายแต่บ่ต้องกังวลใจ หมูอายมีหลายกว่าแต่อายบ่แม่นนักเลงแต่เกรงใจนามสกุลพอแต่เจ้าสิรับได้บ่โอ้โอ้ ตัวโสดพร้อมคบพร้อมรบกับแฟนของเธอหันน้องพร้อมหัวใจอายก็วางเสมอหากว่าจริงจังคบเล่นๆก็ได้นะเธอ ว่าขันอายได้น้องได้เป็นแฟนน้องอายสิดูแลน้องรับรองบ่ไปใส่ เคยตัวเคยสัวเคยหลายใจก็สิหยุดไว้มองนี้ โอ้ แม่เจ้าสิเคยเป็นของไผ อายก็บ่สนใจดอกเด้อคนดี แต่ไม่ยอมอีหลีคันมือนี้อายบ่ได้เจ้า แต่ไม่ยอมอีหลีคันมือนี้อายบ่ได้เจ้า เซิงเซิงเซิงเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ที่รักขามาซาวเร็ว ที่รัก มาซาว มาซาวมาซาวเขาคอยอีกป่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
มาซาวเร็ว
ฮัลโหลได้ยินเสียงพี่อยู่เนาะ
ขี้เดียดป่ะขี้เดียดได้ป่ะป่ะ
ไอตอนนี้ Wi-Fi มันต่อไม่ได้อยากได้อะไรบอกมาผ่านไมค์สาย
ครับครับนมต้มในหูเม่นขึ้นหน่อยครับนมต้มในหูเม่นขึ้นหน่อยครับพี่แบงค์นมต้มในหูเม่นครับ
หูเม่นออกไหนนะ
ห้าครับห้า
ห้าครับห้า
ห้าเอาขนมต้มขึ้นอ่ะขึ้นแล้ว โอเค
ออกไหนออกไหน ออกไหน ออกไหน ออกหกเอาขนมต้มลงครับพี่แบงค์
ออกหกเอาขนมต้มลง
ใช่ครับ โอเคไป
หกเบสไม่ได้เปิดของขนมต้มเลย
อ้าว
ดังบางแห้งเลยเด้พะนะ
มันถูกออกหกจริงหรือเปล่า
แป๊บนะครับพี่
โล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 
พี่แบงค์เอาออก side fill นิดนึงได้ไหมครับเอานิดเดียวพอ
ไซฟิว
ใช่ครับ
ขนมต้มใช่ไหมต้มตีดิ
ใช่ครับ เอาลงเอาลงอีกครับ
เอาลงครับเอาลง
ลงแล้วอ่ะ
ลงอีกพี่ลงอีก
ลงอีกครับ
ลงอีกแล้ว
ประมาณนี้นะครับ
เอาลงอีกนิดนึงพี่
อ่ะลงอีกนิด
โอเคโอเค
ตัวน้ำแผ่นไฟฟ้าลองดู ออก side fill พอดีปะ
พอดีครับพอดี
โอเค อ่ะ Wi-Fi มาแล้วมิ้ว
ออกไหนออกไหน
ไป
โอเคครับ
เร็วๆรีบๆต่อเดี๋ยวมันจะหลุดอีกแล้ว
สาวเพลงนั้นที่ ไม่สมศักดิ์ศรี มวนดีป่ะ แต่มันสูง อยากลองน้ำเลยมันสูง ดีว่ะ ฝนตกจะได้โดมเลยก็สบายเลยเนาะ เนี่ยว่าคนเขามาบ่ได้ ไอ้เขาคนเขามาบ่ วันนี้ฝนตกมันบ่
ฝนตก
ยะ
โลโลโลได้ยินอยู่ครับ ฮะ อีกนิดนึงได้ไหม
พอได้ได้เบส ขอเรียกเธอว่าแฟนกับกีตาร์กับสาว เอาไว้เอามาไว้เถอะถ้าจีบ ไอ้เบสวันนี้ฝนตกพร้อมเตะแล้วก็ไปแกะ
เอาจัดไป
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง
เดี๋ยวมันสิตกอีหลี
ไหมนอฉัดน้ำพา
ตากล้องพันล้านครับ FC ไลน์ได้แล้ว ตากล้องพันล้าน
โลโลโลเช็ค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 หนึ่งสองสามสี่
มีความลับอะไรโอบะ
เช็ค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 
มีความลับที่อยู่ในใจปะล่ะ
โอเค
มีความลับที่อยู่
หัวมาเลย
ฉันเข้าใจเธออยู่
ว้าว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  วันนี้ยังมีเธอ ผีโรงเย็นมั้จากงาน อยู่โรงพยาบาลนั้นแสนยาก
เม่นมาเม่น
ป๊
เข็ญ
เม่นเม่น
าดไอ้ปูวงสีก็มานะโอ้
เม่น เม่นเม่น โสดนะ
ว่าสำนันเนาะ มันก็